ชื่อว่าบ้านศิลปิน Artist House เป็นบ้านของกลุ่มศิลปินเพื่อนของพวกครูต๋อมครูแหลมนะคะ อยู่ริมน้ำ สวยมากค่ะ อากาศดีสงบร่มรื่น เดี๋ยวเราก็ไปดูข้างในกันค่ะ กว้างขวางค่ะ ตรงนี้เป็นมุมเขียนรูปของพี่บ๊อบบี้
นี่โอ้ยที่มันส่งอะไรกูวะ
ตรงนี้เป็นพวกเซรามิก ที่ปั้นไว้นะคะ แล้วก็เอามาแสดงโชว์ อันนี้จะสวยมาก เพราะว่ากลางบ้าน จะมีเจดีย์อยู่เจดีย์นี้ พี่บ๊อบบี้บอกว่าเป็นเจดีย์เก่า สมัยอยุธยาอายุสองร้อยปีแล้วค่ะ ข้างนอกก็มีงาน installation นะคะ เป็นการ จำลองบ้านริมแม่น้ำ โดยใช้เศษไม้ เอามาสร้างเป็นบ้าน จำลองเป็นเรือ มีสะพานด้วย สวยมากเลย บ้านก็จะเป็นสองชั้น เป็นรูปตัวแอล
เบอร์เนี่ย
เอ้า
แปลไม่มากตัว แปลมากตัวนี้ มีปีอ่ะ
นี่ดิ จอกนี้ดิ ทำอะไรแล้วเสียเงินเขา
อยู่ของเก่าเนี่ยขบเคี้ยวไปเรื่อยๆ
นี่พวกครูแหลมกับเพื่อนๆกำลังเล่นหมากรุกกันอยู่อะค่ะ
หมดก็ไปเติม ช้อนซาเล้งมา
โอ้ไม่ได้แล้วพี่
ช่วงนี้เหรอแม่งรู้เหรอ
ด้านในนี้ช่วงเสาร์อาทิตย์ก็จะมีศิลปินแวะเวียนกันมาเรื่อยๆค่ะ บางทีก็จะมี เด็กๆมาเรียนศิลปะที่นี่ด้วย
นาทีทองไม่มีแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ
แล้วก็มีสอนทำจิวเวลรี่ด้วยค่ะ
เสาร์อาทิตย์งานการไม่ทำ
โอเค แล้วต่อไปเราไปดูห้องน้ำค่ะ สวยงามมาก ล้างมือ มีโถเซรามิก เรียบๆง่ายๆแต่สวย
ลอยๆไงบ้านสร้างบ้านได้ นึกว่าเรือ
เฝ้ามองอะไรอยู่คะ
ไม้ครับไม้มันลอย คนโง่กำลังจะสร้างบ้าน
นี่ไงที่เขาเรียกว่าไม้ใกล้ฝั่ง
ไม่ซื้อไม้
ฮะ
ไม้ใกล้ฝั่ง
ไม้ไม่ต้องซื้อ
ไม้ไม่ต้องซื้อเดี๋ยวมันลอยมาแต่โฟมนี้ไม่ไม่ไม่สุภาพนะ ต้องเตือนลูกหลานด้วย โฟมสร้างไม่ได้นะครับบ้านโฟม เออมันยะมันไป เลี้ยวไปอยู่เทิร์นที่ไหนวะแม่งไปอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย
เออเรือจังหวะน้ำมันเลี้ยว
เป็นไงบ้างคะลุงแขก
มามาทีไรเมาทุกทีอะบ้านเนี้ยฮะ
นี่อ่ะแผ่นเนี้ยที่งงอยู่บล็อกมันว่ายไป แผ่นเนี้ย
มามาทีไรกลับบ้านไม่ถูกทุกที
แล้วแผ่นเดียวด้วยอ่ะลงปั๊บไปลง
บรรยากาศมันดีอะเนาะ
กีฬาไทยๆเลย
นี่เล่นกันแบบเอาจริงเอาจังเลยนะเนี่ย
รถผมที่จอดแน่
นี่พี่เม่นกับพี่บ๊อบบี้ค่ะ
ลุกเหรอ ลุกเหรอ
ตามมาตามมา
ง่ายๆ ยูทูบ ออกยูทูบชนกัน แต่ก็คลองก็ตามหลักก็เราไปทางนี้เลยพี่ ก็คลองใหญ่มันนี่มา เจ้าใหญ่
มีมีมีครับมีมีแม่งสั่ง แล้วก็มาไทยของก็
มาแล้ว
นี่นกเราแบบเนี้ย นี่ตรงบันไดไม่ได้นะ
นี่ตรงนี้แหละเดี๋ยวแล้ว
อ๋อน้ำมันขึ้นเหรอ
กลางจานเลยได้เข้ากลางแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะลูกค้าโทรมาสั่งแล้วเนี่ย
ผมเชื่อเขาทำไม
<laughs> ไม่ไมโครโฟน
พี่โชว์ไมค์ไมค์ให้น้องดูหน่อยพี่
อ่า
พี่ตั้งได้คิด
ไอ้เหี้ยอ๋อ
เนี่ย
ใช้โทรศัพท์ทำ
เหมือนกัน
เหมือนกันใช้โทรศัพท์
ไปซื้อไมค์ทำไม
ถ้าเราเกะได้นะต่อยาว
น้องกำลัง
หนาวเลย เดี๋ยวเราจะมาตัว
อ่ะจานอยู่นี่นะ มีอีกเทียบเลยเนี่ย
ต่อตรงเลยเนี่ยมันจะมีสายอยู่
เปิดไฟฮะ
ไป ได้
แดง ตามคลองมันไม่มีคนแน่นอน ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยยังพอได้แน่นอน วันหยุด ยิ่งวันหยุดหลายๆวันติดต่ออย่างเงี้ยดี วันวันธรรมดาบางทีก็เสร็จ
ที่เรียนรู้
เดินขายโอ่งนะคะนานๆมาที
ลองวางว่า
ได้ลงนะได้ลงนะได้ลงที่ที่ด้วย ไปคิดหน้าขาเนี่ยแล้วมันนอนนะ นะมันนอนนะระดับพอดีนอนนะจะยืน นอนนอน ไม่ได้ยินเสียง หน้าวินน่ะที่เราเลี้ยวไปแล้วอยู่ขวามือ
กระไดปลอมเหรอ
ไปปลอมไม่มีอะไรเลยมีแต่ถั่วงอก
ได้นะคะ
แต่กะหล่ำปีซอย
มันอากาศเปล่า
ยังค่ะหนูกะกำลังทำ
อย่า
สนุกดีอะ
ทำหลายอย่างเลย
เห็นไหม
โยน
หลังมันแบบต้องอกต้องขาดต้องยืดตาม
เออพี่ยังงงนะที่ใจอยู่รุ่นนี้
ไม่มีเลยผมมาใส่ทำมันวิ่งมั่วๆแต่มันก็โอเคเลยเข้าเข้าได้ แต่เกียร์เกียร์แพงเกียร์เกียร์
ใจเข้าท้องฟองหายใจออก
ประมาณตอนนี้ประมาณสี่ห้าพันเมื่อก่อนแปดร้อยเลย
เออแล้วจับได้
ใช่ยังไง ข้อมูลเนี่ย
บ้านอาจารย์ปรีไทยเนี่ยจบ
แต่เที่ยว
โอ้แต่อาจารย์
ค่ำคืนนี้ ใจ แรง เดินเสีย
เขากำลังอารมณ์นี้นะ เห็นไทต้ามาถึง ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ พี่ตาบอกพี่บ๊อบ เราก็บุกตะลุย
นับช้ำมากี่ครั้ง หัวใจยังไม่จำ
ซ้ำยังยอมให้ทำ
เพราะรักมากไป เพราะซื่อสัตย์
ไป จึงช้ำใจ